ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสุรชัยแสงชัง เรียนจบปวช รุ่น 25 ปวส รุ่น 17 ภาคค่ำเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด 999 Interior and Decor ปัจจุบันเนี่ย ประกอบกิจการเกี่ยวกับรับเหมาตกแต่งภายในครบวงจรและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับรับเหมาระบบไฟฟ้า ถ้านับมาก็เปิดมา 11 ปีแล้วครับ ประสบการณ์หลังจากเรียนจบโรงเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพไปเนี่ย ก่อนผมเป็นผู้ช่วยอาจารย์กับเป็นอาจารย์แผนกช่างไฟฟ้าอยู่ 2 ปี นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ออกไปสมัครงานที่บริษัทซีเนเตอร์จำกัด ทำเกี่ยวกับอะไหล่แอร์ผลิตแอร์ให้กับแบรนด์ยี่ห้อยอกับเทรน นะครับ หลังจากนั้น 2 ปีเนี่ยผมก็ ไปทำงานที่บริษัทเอเธอร์จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่รับเหมาตกแต่งภายในเนี่ยให้กับแบรนด์ต่างๆในห้างนะครับ ร้านค้าในห้าง เช่นร้าน KFC ร้าน Starbucks McDonald's Dunkin' Donuts Giordano ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้ทำให้ผม มีมากพอที่จะมาเปิดกิจการของตัวเอง ที่ผมตัดสินใจเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพเพราะว่ามันเป็นความฝันของผมแต่เด็กอยู่แล้วนะครับ พ่อผมเนี่ยเป็นช่างไฟฟ้า ผมก็เลยอยากเป็นช่างไฟฟ้ามืออาชีพที่เก่ง ผมก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่นี่ และสมัยนั้นเนี่ย โรงเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพหรือที่เขาเรียกว่ากรุงเทพช่างกลเนี่ย ชื่อเสียงโด่งดังมากครับ สิ่งที่ได้รับจากการเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพเนี่ยผมเอาไปใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทักษะความรู้ประสบการณ์ นะครับ ส่วนเรื่องประสบการณ์เนี่ยน้องๆ หรือว่าตัวเราเองอ่ะจะต้องไปเผชิญจากโลกภายนอกเอง และต่อสู้เพื่อให้เรา ทำงานสำเร็จตามที่เราฝันไว้ครับ ความประทับใจที่มาเรียนโรงเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพเนี่ยผมประทับใจครู ที่ดีทุกคน อาจารย์ที่ดีทุกคน ทุกแผนกที่คอยให้ความรู้กับผมอย่างเต็มที่นะครับ แล้วผมก็โชคดีที่ได้เกิดมาในยุค 90 สมัยนั้นเนี่ยเรียกกรุงเทพช่างกลเนี่ยเป็นโรงเรียนในตำนานจริงๆครับ ดังมากครับ ผมจะแนะนำน้องๆเนี่ยให้มาเรียนที่โรงเรียนกรุงเทพช่างกลเนี่ยโดยเฉพาะแผนกช่างไฟฟ้านะครับ ที่เนี่ยเป็น แผนกช่างไฟฟ้าที่เป็นสร้าง ช่างไฟฟ้ามืออาชีพนะครับ ออกไปสู่อนาคตแน่นอน นะครับ ที่นี่มีการเรียนการสอน ที่ดีทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์การเรียนสื่อต่างๆเนี่ยทุกคนจะได้สัมผัสด้วยตัวเอง จับต้องด้วยตัวเอง ปฏิบัติด้วยตัวเองนะครับ มาเรียนที่นี่เถอะครับ นะครับ พี่ชื่อสุรชัยแสงชังนะครับเรียนจบปวชรุ่น 25นะปวสรุ่น 17ภาคค่ำปัจจุบันเป็นเจ้าของบริษัทหจก999 Interior and Decor ตำแหน่งผู้จัดการห้างหุ้นส่วน นะครับทำงานเกี่ยวกับประกอบกิจการรับเหมาตกแต่งภายใน นะครับและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับงานรับเหมาระบบไฟฟ้า ปัจจุบันก็เปิดมา 11 ปีแล้วครับ
ประสบการณ์หลังจากเรียนจบเทคโนไปแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างคะ
ประสบการณ์หลังจากที่เรียนจบเทคโนโลยีกรุงเทพไปเนี่ย ก็คือเริ่มแรกเนี่ยผมเป็นผู้ช่วยอาจารย์ก่อนนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่2ปี นะครับหลังจากนั้นผมก็ออกไปรับสมัครงาน บริษัทซีเนเตอร์จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับ ผลิตอะไหล่ แล้วก็เครื่องปรับอากาศให้กับ แบรนด์ยี่ห้อยอร์ก แล้วก็เทรน นะครับหลังจากนั้นทำอีก2ปีเนี่ย ผมก็ไปรับสมัครอยู่ที่บริษัทเอเธอร์จำกัดซึ่งเป็นบริษัทรับเหมางานตกแต่งภายใน แบรนด์ชั้นนำที่อยู่ในห้างทั้งหมดนะครับเช่น ร้านอาหาร MK Suki Starbucks McDonald's Giordano Dunkin' Donuts ซึ่งแบรนด์เหล่านี้น้องๆเข้าไปในห้างนะต้องเคยเห็นนะครับผมผ่านประสบการณ์ตกแต่งร้านพวกนี้มาหมดแล้ว นะครับทำให้ผมมีประสบการณ์พอที่จะออกมาเปิดกิจการของตัวเอง นะครับ
ที่ตัดสินใจเรียนเทคโนเพราะว่าอะไรคะ
มันที่ตัดสินใจเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพเนี่ยมันเป็นความฝันของผมอยู่แล้วนะครับสมัยเด็กๆเนี่ยพ่อผมเนี่ยเป็นช่างไฟฟ้า นะครับผมก็เลยอยากเป็นช่างไฟฟ้ามืออาชีพที่เก่ง นะครับผมเลยมาเรียนที่นี่ครับ ชื่อเสียง เทคโนโลยีกรุงเทพสมัยนั้นเนี่ย ดังมากนะครับ ทำให้ผมเนี่ยอยากฝันที่มาเรียนที่นี่ ขอบคุณครับ
สิ่งที่ได้รับจากเทคโนเนี่ยสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างคะ
สิ่งที่ได้รับจากเทคโนโลยีกรุงเทพเนี่ยผมสามารถนำไปใช้ได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องทักษะความรู้ความสามารถประสบการณ์นะครับแต่ว่าประสบการณ์ภายนอกเนี่ยโลกภายนอกเนี่ยที่เราต้องออกไปทำงานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วนะครับเราจะต้องสู้และ ทำให้สำเร็จตามที่เราใฝ่ฝันไว้ นะครับ
ความประทับใจที่มาเรียนเทคโน
ความประทับใจที่มาเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพเนี่ย ประทับใจ เจออาจารย์ที่ดีทุกคน นะครับทุกแผนกคอยให้ความรู้ความสามารถแก่ผม นะครับและ ที่นี่เนี่ยทำให้เราเนี่ยมีความรู้ความสามารถใน การเรียนสมัย เอาใหม่ดีกว่าเนี่ย
ได้โอเค <laughs> เอาไปนะคะ
ลืม เอาทวนคำถามไหม
หนึ่งสองสามความประทับใจที่มาเรียนเทคโนค่ะ
ความประทับใจที่มาเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพนะครับเจออาจารย์ที่ดีทุกคนทุกแผนกที่คอยให้ความรู้ผมอย่างเต็มที่นะครับทำให้ผมดีใจมากสมัยที่ผมเกิดมาในยุค 90 ได้มาเรียนโรงเรียนกรุงเทพช่างกลที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก นะครับ
มีอะไรจะแนะนำน้องๆไหมคะ
จะแนะนำน้องๆให้มาเรียนที่เทคโนโลยีกรุงเทพเนี่ยโดยเฉพาะแผนกช่างไฟฟ้าเนี่ย ที่นี่คือเส้นทางมืออาชีพช่างไฟฟ้าโดยแท้จริง นะครับอยากให้น้องๆมาเรียนที่นี่ใครที่ใฝ่ฝันไว้อยากมีอนาคตที่สดใส อยากมีอาชีพที่มั่นคง นะครับที่นี่เนี่ยมีทั้งเครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เทสวัดต่างๆเนี่ยทุกคนเนี่ยจะสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเอง นะครับทำให้เราได้ประสบการณ์จริงจากการเรียนที่นี่เหมือนไปทำงานจากภายนอกแน่นอน นะครับ
ต่อนิดหนึ่งไหมคะ มาเรียน
ปีต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
มาเรียนอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
มาเรียนที่นี่ ขอนึกก่อน
มาเรียนเถอะครับที่เทคโนอะไรอย่างเงี้ยคือมันจบแล้วมันสั้นไปอะค่ะ
อ๋ อ ขอนึกก่อน <laughs> ก็คืออันอัดยาใช่ไหม อยากให้น้องๆมาเรียนที่เทคโนโลยีกรุงเทพโดยเฉพาะแผนกช่างไฟฟ้าเนี่ย ที่นี่คือเส้นทางมืออาชีพของช่างไฟฟ้าโดยแท้จริงนะครับสู่อนาคตที่เราใฝ่ฝันสู่อนาคตที่เราต้องการรวมทั้งอาชีพที่เราหวังไว้ว่าจะทำให้มั่นคงเนี่ย มาเรียนที่นี่เถอะครับ น้องๆจะได้ประสบการณ์จริงจากที่นี่แน่นอนรวมทั้งเครื่องมือเครื่องไม้นะครับการปฏิบัติงานจริง รวมทั้ง รุ่นพี่ที่คอยแนะนำศิษย์เก่าที่จบไปแล้วเนี่ย คอยแนะนำให้เรา มีอาชีพตรงนี้แน่นอนนะครับมาเรียนที่นี่เถอะครับ นะครับ
โอเค